จากเรื่องราวของประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวคราวว่าที่อำเภอเดชนะครับ ที่บ้านนากระแสง อำเภอเดช ได้มีกลุ่มทุน เดิมทีว่าจะไปก่อตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่ เขาเรียกว่าเป็น อยู่ที่จังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นเศรษฐกิจพิเศษของอีสานบ้านเฮานะครับอยู่ที่มุกดาหาร แต่ว่าพอไปดูข้อมูลแล้วทางด้านกลุ่มทุนดังกล่าวนี้ผมได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์และก็ติดตามข้อมูลนะครับ ปรากฏว่าเขาย้ายจะมาลงทุนอยู่ที่จังหวัดอุบลเรา สืบเนื่องว่าส่วนหนึ่งเขาเองก็เป็นชาวอุบลด้วยนะฮะเป็นชาวอุบลด้วย แล้วก็มีที่นาที่สวนที่ไร่อยู่ที่อำเภอเดชครับบ้านนากระแสงนะครับ ก็เลยทำให้มีความสนใจที่จะนะครับมาลงทุนก่อสร้างนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่อุบลเรานะครับพื้นที่ก็ประมาณ 2,000 กว่าไร่ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของการปรับผัง คือการที่จะก่อสร้างได้ครับมันต้องมีการปรับผังเมืองจากสีเขียวสีเขียวนี่คือพื้นที่เกษตรเขาห้ามมีการก่อสร้างต้องปรับจากสีเขียวให้เป็นสีม่วงครับ เพื่อที่จะสามารถก่อสร้าง สิ่งก่อสร้างได้ และก็ขณะเดียวกันทางด้าน ทีมงานเขาเองก็เลยไปขอแค่ว่าขอการสนับสนุนจากภาครัฐโดยอยากจะได้รับสิทธิพิเศษคล้ายๆกับ นิคมอุตสาหกรรมนะครับอยู่ที่ภาคตะวันออกหรือว่าได้รับ การดูแลเทียบเท่ากับทางด้าน EEC ที่ภาคตะวันออกครับอยู่ในช่วงของการปรับผังเมืองนะครับแล้วก็รวมทั้งการขอความอนุเคราะห์ได้รับเงื่อนไขสิทธิของการลงทุนเทียบเท่ากับ EEC ซึ่งตอนนี้ความคืบหน้ายังไม่คืบหน้าว่าเดินหน้าไปถึงไหนแล้วตอนนี้ผมติดตามมาเพียงแค่นี้ครับ แต่ว่าล่าสุดนี้ครับปรากฏว่าทางท่าน รัฐมนตรีครับและก็รองนายกท่านเป็นรัฐมนตรีเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับจะว่าไปแล้วก็คือหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของเมืองไทยเราก็คือทางท่านสุพัฒนพงษ์ครับ ได้เดินทางไปที่อุดรธานีครับไปหนุนเสริมให้มีการก่อตั้งนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่อุดรธานีแล้วก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครับ เพราะว่ามุกดาหารนี้พยายามดันมาหลายรอบแล้วดันไม่ขึ้นครับไม่สามารถหนุนเสริมเป็นนิคมเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษได้นะครับ เท่าที่ผมคุยด้วยนะฮะมีปัญหามากเลยครับ เมื่อวานนี้วันที่ 4 เมษายน 2564 ครับที่บริเวณอาคารคลังสินค้านิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีตำบลโนนสูงจังหวัดอุดรธานีครับทางด้านนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับพร้อมด้วยนายธีรยุทธ์วานิชังผู้ช่วยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมได้มีการประชุมติดตามความคืบหน้านิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีโดยมีนายจำรัส กังน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนางสาวสมจินพิลึกผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนำคณะหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง องค์กรภาคเอกชนและก็ผู้บริหารของบริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดรธานีผู้ดำเนินโครงการนิคมอุตสาหกรรมครับ ได้มีการพบปะพูดคุยกันนะครับ ตามรูปนี้ครับ โดยทางด้านนางสาวสมจินพิลึกกล่าวว่านิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเป็นความร่วมมือระหว่างกนอ.นี่ก็คือนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยครับกับบริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดรธานี ที่ได้ลงนามในสัญญาร่วมดำเนินการเมื่อปีพ.ศ. 2557 ครับภายใต้แนวความคิดว่าการเป็นนิคมอุตสาหกรรมสีเขียวแห่งแรกของ ภาคอีสานครับ ส่วนของเรานี้ก็ ใช้ชื่อคล้ายๆกันนะครับว่าจะเป็น เขาเรียกว่าเป็น Green Industry เหมือนกัน และจะทำเป็น Bio Hub ด้วยซ้ำไปครับ แต่เขาบอกว่าเป็นแห่งแรกของภาคอีสาน โครงการเฟสแรกใช้พื้นที่ 1,300 ไร่นะครับมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า 75% ในการก่อสร้าง Infrastructure ก็คือสาธารณูปโภคครับไม่ว่าจะเป็นถนนองค์ประกอบถนนระบบระบายน้ำฝนระบบน้ำเสียระบบประปารวมและก็รวมระยะทาง 5.67 กิโลเมตรครับตามแผนนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในราวเดือนกันยายน 2564 ครับ และก็รวมไปถึงพัฒนาระบบโลจิสติกเขาเรียกว่าเป็นศูนย์ logistic park ครับพื้นที่ 600 ไร่รองรับการเป็นศูนย์กลางของการขนส่งสินค้าทางรางและก็โลจิสติกในภูมิภาคและจะยังเป็นศูนย์ของการขนส่งไปยังประเทศกลุ่ม CLMV ครับ C ก็คือกัมพูชา L ก็คือสปป.ลาว M ก็คือเมียนมา V ก็คือเวียดนามครับและก็จีนตอนใต้รวมไปถึงการขนส่งทางรางไปยังท่าเรือแหลมฉบังและก็พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ครับขณะเดียวกันในส่วนของการก่อสร้างอาคารคลังสินค้าให้เช่าซึ่งอยู่ในแผนการพัฒนาระยะที่ 1 ก็คือปี 64 ปี 65 ล่าสุดนี้อาคารคลังสินค้าทั้ง 3 หลังนะครับพื้นที่รวมแล้วก็ 23,160 ตารางเมตรพร้อมเปิดบริการให้เช่าแล้วครับ นักข่าวเอเข้าไปสอบถามคุณพิสิทธิ์พิพัฒน์วิไลกุลครับกรรมการผู้จัดการของบริษัทเมืองอุตสาหกรรมอุดรธานีก็บอกว่าการพัฒนาโครงการนี้เป็นไปอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะมีสถานการณ์ของการระบาดโควิด -19 พื้นที่มีศักยภาพสูงทั้งการขนส่งทางถนนทางรางและก็ทางอากาศปัจจุบันนี้โครงการพื้นที่ไฟฟ้า115กิโลวัตต์จ่ายกระแสไฟได้แล้วครับมีบ่อหน่วงน้ำ 1.5 ล้านลูกบาศก์เมตร ขณะส่วนระหว่างการก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีประปานี่ครับ 8,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวันมีการบำบัดน้ำเสีย 6,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวันถนนในโครงการพลังไฟฟ้าแสงอาทิตย์ อยู่ที่หลังคาและก็ผิวน้ำครับเขาเรียกว่าเป็นโซลาร์ฟาร์มนะครับ มีแล้วก็มีพื้นที่สีเขียว226ไร่ปลายปีนี้ครับจะเปิดให้ลงทุนทั้งโรงงานอุตสาหกรรมและก็ยังมีพื้นที่ SME กว่า100ไร่เปิดให้เช่าพร้อมอาคารครับ โดยทางด้านนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะครับกำหนดแผนของการดำเนินการทั้งระยะสั้นปานกลางและก็ระยะยาวครับโดยขอรับการ สนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเช่น การสร้างทางรถไฟไปถึงทางเข้านิคมอุตสาหกรรม การสร้างถนนคู่ขนานทางรถไฟไปถึงตัวเมืองอุดรธานีครับ การก่อสร้างทางเชื่อมถนนมิตรภาพ กับถนนเข้านิคมอุตสาหกรรม และก็การแก้ไขปัญหาถนนที่มีความเสี่ยงที่อยู่ระหว่างสถานีรถไฟหนองตาไก้และก็นิคมอุตสาหกรรม การขอรับสิทธิส่งเสริมการลงทุนเท่ากับเขตเศรษฐกิจพิเศษเมืองชายแดน อันนี้เป็นหลักการเดียวกันกับที่ อำเภอเดชเลยครับที่บ้านนากระแสงครับหลักการเดียวกันเลยครับนะฮะ ส่วนท่านรัฐมนตรีสุพัฒนพงษ์พันมีชาวก็บอกว่าต้องชื่นชมความตั้งใจของผู้ลงทุนนะ มีความคืบหน้าไปมากเมื่อเทียบกับครั้งก่อนครับแต่บางเรื่องขอโทษที ไม่คืบหน้าครับ แม้ว่าจะต้องไปตามเองครับก็ต้องฝากไปที่กนอ.ให้ไปติดตามการบรรจุนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีเข้าอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษด้วยนะครับถ้าจะนำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ก็เก็บภาพเหล่านี้เข้าไปให้เห็นถึงการพัฒนาการถ้าเผื่อภาพรวมเราต้องการให้เห็นประเทศไทยนี้เป็นศูนย์กลางของการขนส่งในภูมิภาคนี้นะโดยเฉพาะการขนส่งทางรถไฟนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีทำอะไรได้บ้างครับ วันที่2ธันวาคมนี้รถไฟจากจีนนะครับจะมาถึงเวียงจันทร์พี่น้อง จะมีทั้งคนมีทั้งสินค้ามาถึงประเทศไทยเราตัวเราเองจะต้องเตรียมเรื่องนี้อย่างไร นิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีจะมีส่วนอย่างไรหรือที่หนองคายจะว่าอย่างไร จะต้องหาโอกาสมาประชุมหารือกัน นับจากนี้ไปมันก็ไม่นานนะวันนี้วันที่4เมษายนวันที่2ธันวาคมนี้เข้ามาแล้วเราน่าจะมีทางออกเป็นแผนระยะสั้นส่วนระยะยาวเรื่องของรถไฟทางคู่ ตอนนี้มาถึงจังหวัดขอนแก่นอีก2ปีจะมาถึงหนองคาย จะทันไหม เราจะเตรียมการทันไหมอันนี้ยังไม่รู้เลยครับแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากโอกาสใหม่ๆอย่างนี้อย่างไรกันครับ ส่วนกลางคิดอย่างเดียวไม่ลึกพออุดรหนองคายต้องช่วยกันคิดด้วยเพราะเป็นคนในพื้นที่ครับนะฮะ นี่ทางด้านท่านรัฐมนตรีว่าครับ ท่านบอกว่าทำอย่างไรจะให้รถไฟจีนครับส่งวัตถุดิบมาผลิตสินค้าที่นี่ ไม่ต้องส่งมาเฉพาะสินค้าสำเร็จรูปครับและมาแย่งตลาดของเราหรือเราก็ผลิตที่นี่แล้วส่งไปขายเขาจัดหมวดหมู่กันให้ดีเวลาท่านเหลือไม่มากนะจะรอให้ระบบต่างๆเสร็จก่อน ทั้งทางหลวงรถไฟรางคู่หรือว่าไดฟอร์สยังต้องให้โอกาสอีก2ปีเราจะเสียไปมาพูดกันว่าเมื่อรถไฟจีนมาถึงเวียงจันทร์แล้วเราจะได้ประโยชน์อย่างไรตนเองนี่ทำอะไรได้ก็จะทำอย่างเต็มที่เพื่อเข้ามาช่วยขับเคลื่อนในภูมิภาคอีสานตอนบนว่าและก็เสื่องตาดูอีสานตอนล่างเล็กน้อยครับ นอกจากนี้ท่านรัฐมนตรีท่านรองนายกก็แสดงความห่วงใยเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจว่าเรามักจะเอาตัวเราเป็นตัวตั้งและตั้งสมมติฐานว่าเวลานั้นเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นจะทำให้การวางแผนนี้คลาดเคลื่อนฝั่งไทยเราอาจจะพร้อมแต่ว่าเพื่อนบ้านไปถึงไหนนะครับ นะฮะ ครับนี่เป็นข้อมูลจากทางด้าน มติชนครับ ดูเหมือนว่าความคืบหน้าของนิคมอุตสาหกรรมอุดรธานีนะครับจะคืบหน้าไปเร็วกว่า นิคมอุตสาหกรรมที่นากระแซงอำเภอเดช ซึ่งบอกว่าเป็น green เขาเรียกว่าเป็น green industry เหมือนกันและก็จะเป็น bio hub ด้วยนะครับ ของเขานี่รู้สึกว่าคืบหน้าไปเยอะเลยนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทางรองนายกคนปัจจุบันหนุนเสริมด้วยของเรานี่คือหลังจากที่ผมเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารไปนะครับมีคนแชร์อย่างมากมายมีคนมาแสดงความคิดเห็นมาก ทั้งเห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่นี่คือเห็นด้วย เรียกว่าเสียงคัดค้านมีอยู่ประมาณ 10-20 ประมาณ 10% ได้ครับผมที่เหลือนี่คือหนุนเสริมอยากให้มีโรงงานอุตสาหกรรมนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นอยู่ที่อำเภอเดชอุดมครับ แล้วก็มีคนสอบถามผมมาเป็นระยะระยะไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ตามเรื่องเลยนะว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อถามว่ามีรถมีราแล้วต้องการเดินทางไกลต้องการเปลี่ยนยางรถยนต์ไปอย่างไรบ้างนี่อันนี้ผมบอกได้เลยว่าไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์ อ๋อแล้วก็มีข่าวดีแจ้งนะครับถาวรยางยนต์ สำนักงานใหญ่ของถาวรยางยนต์ครับขอเชิญทุกท่านไปรับข้าวสารได้ ในวันที่ 10 เมษายนเวลา 11 นาฬิกานะครับด้านหน้าของถาวรยางยนต์ครับ นะฮะที่สำนักงานใหญ่นะฮะอยู่ใกล้กับสี่แยก จำปาหอมครับ ทางด้านถาวรยางยนต์ทั้ง 3 สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่านะครับเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ทั้ง แก้มเตี้ยแก้มไม่เตี้ยครับและก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าสบายใจกว่าครับ แต่ถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมครับพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวสามารถเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐนะครับฝั่งวารินก็เรือนทวี5แยกวารินซื้อใช้เองก็เยี่ยมซื้อเป็นของฝากของต้อนก็ยอดแต่ขอให้เป็นสมทวินอังกี้ตราต้นโพผมเองก็พกพาเป็นประจำนะครับคนที่ไม่เคยใช้พอมาใช้น้ำมันเหลืองตราต้นโพจะพูดตรงกัน โอ้ยแน่นอนคุณพรจังสีแน่ไหมจะเอื่นว่าน้ำมันเหลืองแน่ครับ <laughs> ประมาณนั้นครับ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy เลือกเติมได้ที่ถาวรยางยนต์หรือว่าจะเป็นอุบลวีนานันท์ตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินสอสักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็ร้านทวี5แยกวารินร้านแสนลักออเตอร์สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ รถผมทุกคันนะครับใช้ Easy นะครับด้วยความมั่นใจ นี่คือสินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับเช้าวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขในเช้าของวันจันทร์ที่ 5 เมษายน 2564 ช่วงบ่ายเจอกับผมนพพรและก็คุณชลทิศอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ